สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับ
ครับก็มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ หัวข้อวันนี้ก็แน่นอนครับเป็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงครับในตำแหน่งของผู้จัดการทีมสำหรับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ก็ความพ่ายแพ้เมื่อคืนนี้ในเกมลีกครับมีผลทำให้โรนัลด์คูมันโดนปลดออกจากตำแหน่งครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าอะไรที่คือสาเหตุทำให้คูมันโดนปลดแล้วทิศทางตอนนี้ครับตัวเลือกที่จะเข้ามาแทนเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ย มีชื่อของชาบีเอร์นันเดสครับตำนานกองกลางของทีมเนี่ยอยู่ด้วยนะก็ถูกจับมาเชื่อมโยงแล้วก็สื่อบอกว่าเป็นเต็งหนึ่งนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากทางสื่อกัน แต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับนี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ นี่ขอคำว่าคูมัน
คูมันไปแล้ว
นี่โอเคนะครับแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยบัตรเครดิต ไลน์ Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม Point เอาไว้ใช้งานคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ ไลน์ Point สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่จำกัดการรูดหนึ่ง ไลน์ Point เท่ากับหนึ่งบาทแล้วก็ Point เข้าไวไม่ต้องรอหนึ่งรอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปนะครับสมัครได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็สมัครได้เช่นเดียวกันครับ อ่ะโอเคนะก็มาดูเนื้อหาของเรากันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรายละเอียดของข่าวและการปลดคูมันออกจากตำแหน่งกันก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยบาร์ซ่าพ่ายแพ้ต่อราโยบาเยกาโนศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับและไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับในฤดูกาลนี้บาร์ซ่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะเกมลีกที่เป็นเกมเยือนคู่แข่งได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ
อืม ครับ อืม โอ้
ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะแพ้สามเสมอสองจากการเล่นเกมเยือนห้านัด
ครับ
ก็เป็นเหตุครับทำให้คูมันเนี่ยโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากเข้ามารับงานคุมทีมผ่านไปสิบห้าเดือนตอนแรกเซ็นสัญญากันเอาไว้สองปีก็คือจบฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันครับเรื่องของตัวแทนตอนนี้เนี่ยสื่อหลายๆสำนักครับรายงานไปในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่าตัวเลือกอันดับหนึ่งครับคือตำนานของทีมนั่นคือชาบีเอนันเดสครับปัจจุบันนี้ก็เป็นกุนซือของอัลซาร์ทีมในลีกกาตาร์นะ โดยสื่อดังของกาตาลันครับ อาร์ เอ ซี วัน สปอร์ต มุนโด หรือแม้กระทั่งตัวของฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยก็บอกว่าบาร์ซ่ามีการติดต่อพูดคุยกับทางชาบีไปแล้วครับแล้วก็กระบวนการนี้เหมือนกับมีการสอบถามกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ขั้นตอนหลังจากนี้ครับเหลือเพียงแค่คุยเกี่ยวกับเงื่อนไขในการที่จะดึงตัวมาเท่านั้นว่าทางอัลซาร์เนี่ยเขาจะต้องต้องการเงินชดเชยเท่าไหร่ค่าฉีกสัญญามีไหมแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยรายละเอียดว่าจะเซ็นสัญญากันกี่ปีตัวของชาบีเองเนี่ยไม่มีปัญหาเลยคือเขาพร้อมที่จะมาคุมบาร์ซ่านะครับแล้วก็ ระหว่างนี้เนี่ยนะบาร์ซ่าก็อาจจะใช้วิธีการแต่งตั้งกุนซือรักษาการนะครับซึ่งจากที่ผมเช็คแหล่งข่าวล่าสุดอันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นใครนะก่อนหน้านี้ตามข่าวเนี่ยบอกเอาไว้ว่าจะเป็นเซจี้บาควนครับซึ่งเป็นโค้ชของบาร์ซ่าเบแต่ว่า
อืม
เหมือนกับผมได้รับรายงานล่าสุดมาว่าอาจจะเป็นอัลเบิร์ตเคเปล่าคนนี้เป็นโค้ชอาวุโสของสโมสรนะครับคือดูแล นักเตะจาก Academy ดูแลกลุ่มผู้เล่นของบาร์ซ่าอยู่กับสโมสรมาเป็นเวลานานเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ confirm อีกทีหนึ่งว่าจะแต่งตั้งใครที่ขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวในช่วงที่การเจรจากับชาบียังคงดำเนินอยู่ครับ
ครับ อืม
ครับผม อ่ะ นี่ก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวสาร แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องมาประมวลอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ขวัญพูดเกริ่นไปแล้วว่าผลงานนอกบ้านแย่มาก เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ อ่า สโมสรเห็นแล้วว่าต้องสังเวยคูมัน แต่ว่ามันไม่ได้แค่นั้นนะสิ มันไม่ได้ว่าแค่ว่าเกมนอกบ้านอย่างเดียว โดยรวมมันมีอะไรหลายอย่างที่ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะ เราจะเห็นเลยว่าทำไมเขาถึงโดนปลดนะครับ บาร์เซโลนาเนี่ยผลงานในลีกปีนี้ค่อนข้างแย่นะครับ เพราะว่าหลังจากเกมล่าสุดที่แพ้ราโยเนี่ยทำให้ สิบ เกมที่ผ่านมาเก็บได้เพียงแค่ สิบ แต้มนะฮะ มันก็เลยเก็บได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยร่วงไปอยู่อันดับ เก้า ของตารางคะแนนนะครับ ซึ่งมัน มันน้อยเกินไปถ้าเทียบกับทีมอย่างบาร์เซโลนาที่ อ่า ทุกคนคาดหวังว่าอย่างน้อยก็ต้องเกาะ top four ไปก่อน แต่ตอนนี้บาร์ซ่าเก็บได้แต้มได้น้อยมากๆ ขออภัย สิบห้า แต้ม เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ นะ สิบห้า แต้มจาก สิบ นัด แล้วก็ตามจ่าฝูงอยู่ หก คะแนนด้วยกัน จริงๆเนี่ยผลงานเนี่ยของเขาเนี่ยเริ่มโดนกดดันมาตั้งแต่เกมในศึก ยู ซี แอล สอง นัดที่แพ้ คือแพ้บาเยิร์นโดนถล่ม กับอีกนัดหนึ่งแพ้เบนฟิก้า ตอนแพ้เบนฟิก้าเนี่ยหนักสุดเลยนะครับ แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม แล้วก็โดนกดดัน แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังเหมือนให้สัมภาษณ์ว่ายังอยากได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งถามว่าได้รับโอกาสไหม ได้รับโอกาสนะ ข้ามจาก ข้ามจากเบรกทีมชาติรอบที่แล้วมาจนถึงตอนนี้ได้อะ ได้รับโอกาสแล้วจริงๆ แต่โอกาสพิสูจน์ตัวเองมันไม่ฟื้นนะครับ นะ สี่เกมหลังสุดเนี่ย พ่ายไปถึงสาม แล้วหนึ่งในนั้นคือเกมเอลกลาซิโก ซึ่งเป็น ก็เป็นเกมเข้าตากรรมการอ่ะ แล้วก็ถ้านับกันจริงๆ เอล เอลกลาซิโก สามครั้งหลังสุดเนี่ย คูมันคือ คือโดนไปสามทีติดแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นเกมสำคัญแต่คุณ คุณแพ้ทุกครั้งเลย อันนี้มัน มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้ว
ครับ
ถูกป่ะ ขณะเดียวกันเกมเยือนอย่างที่ขวัญบอกเลย ห้านัดหลังสุดเนี่ย ไม่ชนะใคร ในการเล่นเกมเยือนซีซั่นนี้
อืม
แล้วมีถึงสี่เกมด้วยกันที่ยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ เกมรุกฝืดอีกนะครับ เวลาเล่นเกมเยือน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อดูจากผลงานภาพรวมแล้ว เขาได้รับโอกาสแล้ว แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นบอร์ดบริหารก็ทนไม่ไหว มีนักข่าวของ Sky Sport นะครับ ที่ชื่อว่า โอลิเวอร์ ยิว นะฮะ เขาให้สัมภาษณ์ เขาแสดงความเห็นว่า คูมันเนี่ย คือสรุปแล้วคือตอนนี้เขายังดีไม่พอจริงๆกับงานสุดหินที่ ที่บาร์ซ่าเจอในเวลาเนี้ย ที่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ยุคทองแล้ว แล้วก็ต้องเริ่มสร้างใหม่ แต่เขาไม่ดีพอที่จะเข้ามาสร้างใหม่ ตอนนี้จริงๆ คือมันก็ถึงเวลาที่เขาต้องไป อารมณ์ประมาณนั้น
อืม ครับ
อืม
ก็เอ่อเรื่องของผลงานเนี่ยจริงๆถามว่าตัวนักเตะต้องต้องรับผิดชอบด้วยไหมก็มีส่วนนะครับเพราะว่าจากหลายๆนัดเนี่ยเราเห็นว่าเอ่อจังหวะแบบเอ่อสร้างสรรค์โอกาสถามว่าบาร์ซ่าทำได้ไหมทำได้ในเกมเกมนึงเนี่ยมักจะหาโอกาสยิงได้ไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับแต่จบสกอร์กันไม่ได้คือส่งบอลเข้าตาข่ายไม่ได้ลูกยิงจ่อๆบางทีเหินข้ามคานออกไปจังหวะทีเด็ดทีขาดที่ควรทำได้อย่างเช่นเกมเอลกลาซิโก้เนี่ยมีแบบสองช็อตเหน่งๆที่ควรจะเป็นประตูแต่ก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้ตัวนักเตะก็ต้องรับผิดชอบด้วยแต่ผมว่ามันเป็นโครงใหญ่ครับ คือเราต้องมองภาพรวมว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดว่านั่งดูบาร์ซ่านะ แต่ละคนคือสูญเสียกำลังใจสูญเสียความเชื่อมั่นสูญเสียความเป็นตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบมาจากระบบการเล่นครับจากการวางพื้นฐานวางโครงสร้างของคนที่เป็นโค้ชนะครับบาร์ซ่าถามว่าเวลาแพ้เนี่ยทุกครั้งคูมันจะพูดตลอดว่าทีมเนี่ยขาดนักเตะไปหลายคนมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเรายังรอคอยกลุ่มนักเตะที่บาดเจ็บเนี่ยหายกลับ
อืม
อืม
มาแล้วยังเชื่อว่าถ้าเกิดทีมมีสภาพสมบูรณ์เมื่อไหร่เราจะทำผลงานได้ดีแต่ บาร์ซ่าก็มีช่วงที่นักเตะในทีมเนี่ยคือแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับเอ่อก่อนหน้านี้ มีเกมที่ขาดจริงๆเนี่ยคือแค่สองคนคือกุนอาเกโร่กับอุสมานเดมเบเล่ที่เหลือเนี่ยโอ้โหพร้อมลงสนามทั้งหมดแต่คูมันก็ยังทำไม่ได้ครับ อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของการจัดผู้เล่น นะเอ่อการสลับนักเตะ ปรับเปลี่ยนบทบาทหรือเอ่อการเลือกคนนั้นแทนคนนี้การแก้เกมต่างๆในเก้าสิบนาทีเนี่ยเราจะเห็นว่าคูมันทุกครั้งเวลาโดนคู่แข่งนำไปก่อนไม่สามารถแก้เกมเพื่อพาทีมพลิกสถานการณ์กลับมาได้เลยแม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่ครองเกมได้ทั้งหมดก็ตามอันนี้ครับคือจุดที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยโดนวิจารณ์อย่างหนัก
อืม ครับ โอเค
อืม
ก็ แต่ว่าก็ปลดไปแล้ว ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่
คือ
รวดเร็ว ฉับพลันทีเดียว
อืม
ใช่
<chuckles>
มันเหมือนมันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจอะนะ
แต่ก็ไม่เร็วนะจริงๆเออ
มันเหมือนถึงเวลาที่ต้อง มันต้องเปลี่ยนอะ คือยื้อเอาไว้มันก็ไม่ดีแล้วอะ
อืม
ณ ตอนนี้อะใช่เปล่าล่ะ
อืม
มันต้องต้องตัดสินใจ
ครับ อ่ะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้อง move on มาพูดถึงชาบี เอร์นันเดสครับ ที่เป็นตัวเต็งกุนซือคนใหม่แบบเดี่ยวๆนะ ลอยลำมาในตอนนี้นะครับ เพราะว่าสื่อส่วนใหญ่ก็จะพุ่งเป้าไปที่ชาบีคนเดียว ก็มาพูดกันดีกว่าว่าเขามีสไตล์การคุมทีมเป็นแบบไหนนะครับ ผลงานที่คุมอัลซาร์อยู่ในตอนนี้ในลีกตะวันออกกลางเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า เรื่องของการ เอ่อ สไตล์ของการคุมทีมเนี่ย น่าจะเข้ามาพร้อมกับปรัชญาของบาร์ซ่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เป็นเด็กสร้างจากศูนย์ฝึกลามาเซียมาก่อน เรื่องของความคุ้นชิน เรื่องของการปรับตัวน่าจะไม่ต้องเยอะแยะอะไรมาก เพราะว่ารู้ความเบื้องลึกเบื้องหลังของบาร์ซ่าอยู่แล้ว เรื่องนี้เป็นการยืนยันโดยซานติกาซอล่านะครับ มิดฟิลด์ที่เคยร่วมงานกับชาบี แล้วก็ทำงานกันอยู่นะเวลานี้ โดยที่เขาบอกว่าในฐานะโค้ชอ่ะ
อืม
ชาบีเป็นคนที่ต้องการให้ทีมเนี่ยครองบอลอยู่เสมอ ชอบเป็น possession football นะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมเยอะมากๆ ตามแผนที่วางเอาไว้ ทั้งการครองบอล ทั้งการยืนตำแหน่ง ตามแบบฉบับของบาร์ซ่าเป๊ะๆเลย เหมือนสโลแกนที่บอกว่าการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการครองบอลนี่แหละ กาซอล่าพูดต่อนะครับว่าผมคิดว่าชาบีเข้าใจฟุตบอลสไตล์นั้นอย่างลึกซึ้ง
อืม
และเขาก็ฝึกฝนมันมาตลอด เขาไม่ได้มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ถ้าเกิดให้พูดสักข้อนึงขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันก็คือการครองบอลนั่นแหละ ที่เป็นจุดเด่นสุดๆในแผนของชาบี ตอนที่เราเป็นเพื่อนร่วมชาติกันที่สเปนเนี่ย เล่นในทีมชาติด้วยกันมาก่อน ชาบีมีปรัชญาฟุตบอลของตัวเองชัดเจน และมันค่อนข้างจะ ชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในการเป็นโค้ชนะครับ ก็คือตั้งแต่เล่นเป็นนักเตะเนี่ยครองบอลอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่พอมาเป็นโค้ช
อืม
ครองบอลหนักกว่าเดิม แล้วก็ใส่ปรัชญาตรงนี้เข้าไปในทีมที่เขาคุมอยู่ด้วย
อืม
อืม ครับ เอ่อผม ถามว่าดูชาบีกับอัลซาดมากขนาดไหนผมว่าผมในช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่เอ่อมีกระแสข่าวว่าชาบีจะมา จริงๆมีข่าวว่าจะมาแทนตั้งแต่ก่อนที่ปลดกิเก้เซเตียนไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับตอนที่ปลดเอเนสโตบอลเวเด้เนี่ยชาบีก็ถูกจับมาพัวพันเพราะฉะนั้นในสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอัลซาดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมดู
ครับ
ดูแบบเต็มเก้าสิบนาทีเนี่ยเยอะมากนะครับก็ไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณยี่สิบแมตช์ได้ดังนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องของ ยกมาจากสิ่งที่กาโซล่าพูด คือชาบีเป็นเป็นเป็นบอลแบบครองบอลครับเล่นบอลด้วยเท้าแล้วตั้งบอลจากแนวหลังซึ่งถามว่ามันเหมือนอะไรมันเหมือนกับบาร์ซ่าในยุคสมัยของเขาเลย
ติกิตากะ
นะคือ คือถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการคุมทีมของชาบีเป็นยังไงง่ายๆครับง่ายที่สุด
นะ อืม
คุณเปิดไปดูบาร์ซ่าในตอนที่ชาบีเป็นแกนกลางของสโมสรครับเป็นแกนกลางของทีมยุคที่ประสบความสำเร็จนั่นแหละครับนั่นคือนั่นคือสไตล์นั่นคือปรัชญาของชาบีที่เขาเอาไปใช้ต่อกับที่อัลซาร์ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าไปอยู่นู่นเนี่ยทีมคู่แข่งในลีกกาตาร์มันก็ไม่ได้แบบแข็งขนาดนั้น
อืม
ชาบีอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองเรื่องนี้มันถูกต้องครับแต่เราลองมองย้อนไปในอดีตบาร์ซ่าเคยผ่านงานกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเคยผ่านงานกับหลุยส์เอลิเก้ซึ่ง อ่าเอลิเก้เคยเคยคุมเซลตาบิโก้เคยคุมโรม่าแต่ก็ไม่ได้แบบประสบความสำเร็จสูงแต่ทำไม เขาถึงทำได้ที่บาร์ซ่าเพราะเขารู้โครงสร้างเพราะเขารู้นะเอ่อความเป็นความเป็นบาร์เซโลนาอย่างถ่องแท้ซึ่งชาบีเป็นหนึ่งในนั้น
อืม ครับ
อืม
คือ
แล้วก็
ถ้าถ้าคิดถึงความเป็นบาร์ซ่าเนี่ย
ส่วนหนึ่งแม้ว่า
มันก็ต้องชาบีอะเนาะ
อืม
อา
มาก่อนคูมันอยู่แล้ว เพราะคูมันเขาก็เหมือนไม่ได้เติบโตมากับลามาเซีย
อืม
แต่ชาบีเนี่ยเป็นคนตรงนั้น
อืม
ใช่ๆ
เลยที่ก็ซึมซับตั้งแต่ชุดแชมป์ แล้วก็พอมาคุมที่อัลซาดก็ยังมีความเป็น ดี เอ็น เอ บาร์ซ่าแฝงไปอยู่ในนั้นน่ะ ในเงาของเขา ถ้าเกิดกลับมาก็คงทำให้หายคิดถึงได้
อืม อืม
ผมว่า ผมว่า คือแม้ว่ามันจะเทียบกันไม่ได้ก็จริง อย่างที่ขวัญบอกว่า กับการมาคุมยุโรป แต่ส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ขวัญบอก เป็นอย่างที่กาโซล่าบอก เขาสามารถทำให้ ให้ทีมอัลซาดอะเล่นได้ตามที่เขาต้องการได้ มันก็ มันก็น่าจับตามองอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทรัพยากรก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบระดับตอนที่ อ่า เป็นบาร์ซ่ายุคทอง เข้าใจปะ อันนี้ก็เป็นทรัพยากรที่ ทีมในกาตาร์พอมี เป็นนักเตะกาตาร์ด้วยซ้ำ แต่ให้เล่นในตามสไตล์ที่ตัวเองต้องการได้ อันนี้ก็ถือว่าต้องให้เครดิตเหมือนกันนะ ถูกปะ อืม
ถูกต้อง
นะครับ
ครับผมอ่ะทีนี้มาดูสถิติกันหน่อย นะคุมทีมอัลซาดนะครับคือชาบีเนี่ยเปลี่ยนบทบาทตัวเองนะเขาย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่กับอัลซาดในช่วงปลายอาชีพแล้วก็แขวนสตั๊ดที่นั่นก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเองนะจากนักเตะเลิกเล่นปุ๊บก็เข้าสู่วงการของการเป็นโค้ชนะครับแล้วก็ขึ้นมาคุมทีมอัลซาดตอนนี้เนี่ย นะก็สถิติการคุมทีมนะครับคือใกล้ที่จะครบหนึ่งร้อยนัดในสองฤดูกาลครึ่งครับชาบีเนี่ยพาทีมอัลซาดคว้าได้ทั้งหมดเจ็ดแชมป์ในสองปีครึ่งนะ
โอ้
ได้เจ็ดแชมป์ครับกาตาร์สตาร์ลีกหนึ่งสมัยเอเมียคัพสองสมัยปรินซ์คัพสองสมัยกาตาร์ซูเปอร์คัพหนึ่งสมัยแล้วก็ลีกคัพอีกหนึ่งสมัย
อืม
นะได้บอลลีกแล้วก็บอลถ้วยเรียกได้ว่ากวาด ทุกรายการเลยแต่ว่าก็ยังมีคำถามอยู่นะเอ่ออย่างในรายการ เชิงแชมป์เอเชียระดับทวีปอะชาบียังไม่สามารถพาทีมไปทำผลงานได้ดีนะครับคือถ้าให้เปรียบเทียบก็อารมณ์เหมือนประมาณยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของของยุโรปนะแต่ว่าอันนี้เป็นของเอเชียนะครับแต่ว่ายังทำผลงานไม่ดีแต่ว่าในระดับสโมสรกับการคุมทีมในลีกเนี่ยนะอยู่กับอัลซาดมาสามปีได้แล้วครับในจำนวนของการคุมทีมเนี่ยเขาแบ่งเป็นการเก็บชัยชนะหกสิบหกนัดเสมอสิบเอ็ดและแพ้สิบแปดคิดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
win rate อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ ส่วนการยิงประตูครับ ยิงได้สองร้อยเจ็ดสิบลูกแล้วก็เสียไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกนะถือว่าเป็นตัวเลขยิงเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ยังถือว่าเสียง่ายนะเพราะว่าค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็นัดหนึ่งเนี่ยก็คือลูกกว่าๆแต่ก็ยิงได้นัดหนึ่งคือเกือบเกือบสามลูกนะเป็นสัดส่วนหนึ่งต่อสามเสียหนึ่งได้สามนะครับและฟอร์มในลีกแข็งแกร่งครับจนถึงตอนนี้เนี่ย พาอัลซาดเป็นทีมไร้พ่ายมาแล้วทั้งหมดสามสิบสี่นัดด้วยกัน
อืม อ่ะสถิติก็บ่งบอกถึงวิธีการคุมทีมเหมือนกันนะ
อืม
ในจุดหนึ่ง ทีเนี้ย อีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อกี้ขวัญพูดเกริ่นไว้บ้างแล้ว แต่เราต้องมาพูดขยายมันอีกนิดนึงก็คือชาบีเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเข้ามาคุมทีมในเวลานี้ ทีมบาร์ซ่าในเวลานี้คือมีจุดเด่นเรื่องอะไร ก็คือ ดาวรุ่งเต็มทีมเลย แล้วมาจากลามาเซียก็เยอะนะครับ แล้วชาบีครับเขาคือตำนาน น่าจะเหมาะกับการที่แบบมาปลุกปั้นดาวรุ่งเจนใหม่ยุคนี้นะครับ ชาบีคือตำนานเบอร์ต้นๆของสโมสรครับ แล้วก็เด็กๆเจนปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทันชาบีเล่นแบบเต็มๆด้วยนะครับ คือโอ้โหชาบีเนี่ยเล่นมาเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดนัดอะคว้าแชมป์มาแบบนับไม่ถ้วนใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยบารมีของเขาอะเชื่อว่าเด็กที่อยู่กับบาร์ซ่าตอนนี้ที่ขึ้นชุดใหญ่มาหลายคนทันทันเห็นชาบีตอนที่เป็นนักเตะด้วยแน่นอนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยชาบีก็มาจากแหล่งเดียวกันคือลามาเซียครับ ดังนั้นเขาน่าจะรู้วิธีการว่าจะปลุกปั้นดาวรุ่งยังไง วิธีการเล่นอย่างไรคือแบบ ดี เอ็น เอ ของสโมสร น่าจะทำได้ไม่ยาก ในงาน ในงานที่เขาจะต้องเข้ามาแก้เนี่ย มันเป็นงานที่จะว่าใครทำเลยก็ได้มันก็ไม่ใช่หรือว่ามันเป็นงานที่คุณต้องมาแก้จากรากฐาน แล้วถ้าคนที่เขาเข้าใจรากฐานอยู่แล้วเข้ามาแก้ตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด สิ่งที่แฟนบาร์ซ่าเรียกร้องมากที่สุดคือการให้ อยากจะให้แบบทีมเล่นตาม ดี เอ็น เอ อ่ะแบบ ติกิตะกะบอลเท้าสู่เท้าคลองบอลบุกใส่คู่แข่งเงี้ย สามกุนซือคนก่อนอันเนี้ยมันมันไม่ตอบโจทย์ถูกป่ะสามก่อนอันเนี้ยก็คือมีเบลเบเด้ เซเตียนคูมันอ่ะมันยังไม่ตอบโจทย์กับ ปรัชญาของบาร์ซ่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ชาบีอ่ะมันมีความเชื่อได้ว่าน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้และดูเด็กๆอ่าดีมทีมพวกนี้
อืม
อันนี้ผมว่า
ครับ
เกินครึ่งในเนี้ยผมว่าจะต้องแบบมีมีชาบีเป็นไอดอลแน่ๆนะฮะ
อืม
อืม อืม
เอ่อชาบีเนี่ยอยู่กับบาร์ซ่ามา ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสร แล้วก็อยู่ยาวมานะ จนกระทั่งอำลาทีมไปเนี่ย อย่างแรกเลยที่สื่อเขาบอกคือชาบีรู้จัก นักเตะที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าเซตเนี้ยหลายคน เพราะว่าเขาเคยผ่านหน้าผ่านตากันมานะครับ เดินอยู่ในสโมสรเขาก็เห็นหน้าค่าตากันมา อย่าง เจ้าหนู กาบี้ที่เพิ่งมาได้ยินชื่อในช่วงหลังๆเนี่ยที่ติดทีมชาติสเปนนะครับของหลุยส์เอลิเก้ ชาบีก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเคยพูดถึงกันมาก่อน หรือในรูปเนี่ยครับไล่เรียงได้ อย่างคนข้างหน้าอันซูฟาตินี่รู้จักอยู่แล้วนะเพราะว่าฟาติโดดเด่นในในอะคาเดมี่ชาบีเนี่ยรู้จักเป็นการส่วนตัว คนต่อมาข้างๆกันเนี่ยริกกี้ปุชบ้านอยู่ติดกับชาบีเลยนะครับครอบครัวสนิทกันพ่อแม่พี่น้อง
สนิท
ของริกกี้ปุชรู้จักกับชาบีเอร์นันเดสนะครับข้างหลังนิโก้กอนซาเลสนะปาโบกาบีเอริกกาเซียมินเกซ่านี่คือนักเตะที่ชาบีเคยเห็นหน้าเห็นตามาทั้งหมดแล้วรู้ว่าแต่ละคนทำอะไรได้บ้างจุดนี้คือสิ่งที่ผมพูดว่านั่นคือข้อได้เปรียบมากกว่ากุนซือคนอื่นถามว่าการเลือกโค้ชของบาร์ซ่าจะใช้คำว่ามันเรื่องมากกว่า กว่ากว่าทีมอื่นอยู่สักหน่อยนะครับใช้คำว่าเรื่องมากเลยคือไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเป็นทีม เด่นดังมากขนาดนั้นเหรอทำไมถึงต้องเรื่องมากทำไมถึงโอ้โหคนนั้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันมีปัจจัยของมันอยู่นะครับเป็นเพราะว่าสิ่งที่กุนซือคนนั้นจะต้องเข้ามาเจอ มันค่อนข้างมีเงื่อนไขมากกว่าทีมอื่น อย่างเช่นคุณเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ใช้นักเตะจากจาก Academy เลย นะ คุณเป็นโค้ชเข้ามาต่อให้คุณประสบความสำเร็จแต่ก็จะไม่ได้รับเสียงชื่นชมนะครับ
อืม
เข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์ไหม
อืม ๆ
คือต่อให้คุณเป็นโค้ชที่เก่งมากเลยนะแต่คุณเข้ามาซื้อผู้เล่นต่างชาติซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จด้วยกลุ่มนักเตะอ่ะสมมติสิบเอ็ดตำแหน่งเนี่ยมีเด็กจากศูนย์ฝึกแค่สองคนสองจากสิบเอ็ดคุณจะไม่ได้รับ
ครับ
การชื่นชมจากแฟนบอลท้องถิ่นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดเด่นของบาร์ซ่าที่มันติดตาทุกคนน่ะคือเรื่องของ Academy ของสโมสรดังนั้น การคัดสรรโค้ชที่จะเข้ามาในเมื่องานมันยากมันก็เลยมีข้อจำกัดที่มันมากมากเป็นพิเศษอันนี้แหละครับนี่คือผมว่ามันเป็นผลเสียอย่างหนึ่งด้วยนะมันไม่ได้ว่าหมายความว่ามันเป็นผลดีเสมอไปนะ
ครับ อืม แต่เท่าที่ เท่าที่พูดมาคือก็พอเห็นภาพว่าทำไมชาบีถึงจะเหมาะกับบาร์ซ่าชุดนี้นะ คือถ้าเกิดต้องมีกุนซือสักคนหนึ่งเข้ามาในยุคเปลี่ยนถ่ายจริงๆอ่ะ คือมีข้อบังคับว่าต้องใช้เด็กจากทีมเยาวชนอ่ะ ผมว่าชาบีก็น่าจะเป็นคนที่เข้ามาซิงค์ได้ง่ายกว่ากุนซือคนอื่นที่อาจจะไม่มี background เลย คือถ้าคนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะแบบเอ้ยอยากได้เงินเสริมทัพนู่นนี่นั่นไปซื้อนักเตะที่เขาต้องการ
อืม
แต่ณจุดเนี้ยบาร์ซ่าให้ตรงนั้นไม่ได้ แล้วถ้าเกิดต้องโดนบังคับใช้เด็กชุดนี้ไปก่อนเนี่ยผมว่าชาบีน่าจะลงล็อกที่สุด
อืม อืม อ่ะเปิดไมค์นิดนึงครับคนนั้น
เรา เราลองนึกภาพสิว่าถ้า ถ้าอย่างที่การโตน่าบอก เอากุนซือ big name มาเข้ามาเลย สมมติเอาที่ว่างตอนนี้ มีซีดาน อ่ะแต่ซีดานไม่น่ามาอยู่แล้ว มี
อืม
คอนเต้ อ่ะสมมติคอนเต้ คอนเต้เก่งไหมเก่งแบบฝีเท้าระดับฝี ฝีมือระดับโลกอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่าคอนเต้อ่ะจะรู้จักเด็กพวกเนี้ย แล้วก็ถ้าอยากจะให้เล่นตามสไตล์ของบาร์ซ่าจริงๆเลย เอาแบบ ดี เอ็น เอ บาร์ซ่า ถ้าต้องการแบบนั้นอ่ะ ระหว่างคอนเต้อ่ะกับเอาชาบีมา ผมก็เห็นภาพว่าชาบีจะทำในส่วนที่ ในส่วนที่สโมสรต้องการได้มากกว่า
อืม
แต่ถ้าเอา เอาคอนเต้เข้ามา คุณจะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ ไม่ได้เล่นตามสไตล์บาร์ซ่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็อาจจะเข้าสู่สูตรเดิมที่ว่ามา ก็บาร์ซ่าก็ยังไม่ได้กลับไปสู่ในจุดที่แบบ อ่า ทางบอร์ดบริหารต้องการอยู่ดี
อืม
ครับ
อืม
ใช่
นั่นแหละ
อ่ะ เรา
นะครับ
พูดถึงมุมดีๆไปแล้ว เรามาดูที่มุมอาจจะเป็นข้อเสียหรือว่าเป็นจุดที่น่ากังวลดีกว่านะครับ อุปสรรคต่างๆมันก็อาจจะมีเหมือนกันนะ คือต้องบอกว่าจุดอ่อนของชาบีตอนนี้อาจจะมีแค่เรื่องเดียวนะครับ ประสบการณ์แล้วก็การพิสูจน์ตัวเองแบบเต็มๆในฟุตบอลระดับสูงนี่แหละ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าผลงานจากลีกาตาร์มันการันตีไม่ได้เลยว่าจะทำได้ดีกับเกมยุโรปหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันอาจจะ work ก็ได้หรือมันอาจจะไม่ work ก็ได้ แทบจะ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับ เพราะว่าระดับของลีกมันก็ต่างค่อนข้างเยอะ มีเคสตัวอย่างมากมายครับ ก่อนหน้านี้โค้ชประสบการณ์น้อยๆ ประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย อาจจะมีปัญหาในการคุมทีมใหญ่ๆได้ อย่างเช่น แฟรงค์แลมพาร์ด ตำนานเชลซี พอกลับมาคุมทีมเก่าก็ผลงานไม่ดีจนโดนปลดออกไปนะครับ หรือแม้กระทั่งทีมผมของผมเองนั่นแหละ โอเลกุน่าโซชา นะฮะ ตอนนี้ก็เจองานยากงานหินกับแมนยู ช่วงแรกๆอาจจะความกดดันน้อย เป็นกุนซือคุมบังเหียนช่วงหนึ่งทำผลงานได้ดี แต่พอมาหลังๆ ความคาดหวังเริ่มมากขึ้น การเสริมทัพเริ่มมีมากขึ้น ความกดดันมันก็ตามมา สุดท้ายก็ทำให้ผลงานมันค่อนข้างจะย่ำแย่ในช่วงนี้นะครับ ก็มีตัวอย่างสองคนที่ชัดเจนว่าตำนานทีมคนเก่าเนี่ยกลับมาอาจจะมีการเสียตำนานได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดผลงานไม่ดีจริงๆนะครับ อาจจะโดนมองไปอีกแบบเลย แต่ก็มีเคสที่ work เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณเป็นของแท้เก่งจริงเนี่ย อย่างเช่นซีดาน ประสบการณ์พาทีมคว้าความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับ มาอยู่กับมาดริดได้แชมป์ทันที หรือว่าแม้กระทั่งเป๊ปที่เคยคุมบาร์ซ่ามาก่อน ก็ยิ่งใหญ่ทันทีเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างเนี่ยก็คือองค์ประกอบทีมของซีดานกับมาดริดตอนนั้น หรือแม้กระทั่งเป๊ปกับบาร์ซ่าณตอนนั้นอ่ะ มันดูดีกว่าขุมกำลังปัจจุบันของบาร์ซ่าเยอะมาก ก็คือซูเปอร์สตาร์ค่อนข้างเต็มทีมอยู่ เรื่องของการงงการเงินสภาพต่างๆยังโอเคนะครับ มันต่างจากบาร์ซ่าในตอนนี้มากๆที่เงินก็อาจจะไม่ค่อยมีคงคลังมากมาย แล้วก็เรื่องของผลงาน
อืม
ที่ค้างคาต่างๆ ขุมกำลังต่างๆยังเป็นชุดเด็กอยู่อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดชาบีเข้ามาแล้วต้องพยายามควบคุมตรงนี้ให้อยู่หมัด
อืม
อืม ครับ อันนี้คือความเสี่ยงนะ แต่พอพูด พอยิ่งพูดถึงความเสี่ยง ผมยิ่งรู้สึกว่ามัน มันยิ่งต้องเป็นชาบีเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงแบบเนี้ยรอรับอยู่อ่ะ เขียนเป็นข้อมาเลยนะ มีความเสี่ยง สิบ ข้อ ชี้ไปที่คอนเต้คุณคิดว่าคอนเต้จะตอบรับไหมสมมติข้อหนึ่งเราไม่มีเงินให้เสริมทัพเยอะนะต้องใช้เด็กดาวรุ่งข้อสองต้องผลักดันนักเตะจากอะคาเดมี่ข้อสามต้องเล่นในตามสไตล์บาซ่าข้อสี่ต้องอย่าลืมปรัชญาของสโมสรผมว่าคอนเต้ไม่รับครับด้วยข้อ
อืม
ก็ว่าอย่างนั้น
จำกัดที่มันเยอะขนาดนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งกุนซือระดับโลกคนอื่นอ่ะอ่ะอย่างโรเบโตมาร์ติเนสผมว่ามาร์ติเนสก็ลังเลครับเจอข้อเสนอที่บาซ่าใส่เข้าไปอ่ะเฮ้ยเงินเสริมทัพมันมันมีแค่นี้นะจำกัดแต่คุณต้องต้องใช้งานกลุ่มนักเตะเนี่ย
ก็จริง อืม
พอมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นความเสี่ยงที่พอเอาทุกอย่างมาประกอบกันอ่ะใครมันจะเหมาะไปกว่าชาบีถูกไหมครับ
จริง
ครับ
โอเคว่าสถานการณ์ทีมมันแตกต่างจากตอนที่เป๊ปขึ้นมาคุมทีมเพราะว่าตอนเป๊ปเนี่ยโหยเมสซี่นะมีแบบยุคนักเตะกำลังรุ่งเรืองมีเงินให้ใช้จ่ายนะแบบไม่อั้นเลยในตอนนั้นแต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ผมเชื่อว่าสโมสรพร้อมที่จะแบกรับตรงส่วนนี้ครับเพราะผมรู้สึกว่าต่อให้คุณเอาใครมาเจอกับบาร์ซ่าในตอนนี้มันก็มีความเสี่ยงใช่มันมีความเสี่ยงเท่ากันครับมันมีค่าเท่ากันดังนั้นมันอาจจะดูแบบอันตรายถ้าเกิดชาบีมาแล้วทำไม่ได้แบบจะโดนแบบเดียวกับที่คูมันโดนหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเป็นมันเป็นความเสี่ยงที่มันพอจะมีหวังได้เนื่องด้วยความเข้าใจในความเป็นบาร์เซโลนาที่ชาบีมีมากกว่ากุนซือคนอื่นๆเท่านั้นเอง
เสี่ยงหมดอะตอนเนี้ย จริง อืม อา เข้าใจ เข้าใจที่ขวัญพูดเลย ใช้คำนี้ได้ไหม เป็นความเสี่ยงที่เหมาะสมที่สุดอะ เข้าใจเปล่าคือ
อืม
คือตอนเนี้ยต่อให้เอายอดกุนซือมา ถ้างบประมาณก็น้อย แล้วก็ต้องใช้เด็กชุดนี้ไปก่อนเนี่ย แบบ แบบทั้งชุดเลยอะ มันเอาใครมาก็เสี่ยงจริง ๆ อย่างที่ขวัญบอกนะ ต่อให้เอากุนซือระดับท็อปของโลกมา แต่ว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ต้องเอาอันที่เสี่ยงแล้วมันเหมาะสมอะ ซึ่งผมมองว่า อ้าว ก็ลองอย่างนี้แหละ ลองชาบีนี่แหละ นะ มัน มัน มันก็ดูจะเหมาะที่สุดแล้วสำหรับบาร์ซ่าในตอนนี้ ณ เวลานี้ พศนี้จริงๆ
อืม
ใช่ไหมอ่ะ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น อืม
ครับผม
ครับ เห็นด้วย
อ่ะ
นะก็ติดตามดูนะเอ่อเจาะประเด็นเนี่ยใครมาดูย้อนหลังบางทีอาจจะประกาศ Official ไปแล้วก็ได้เพราะว่าผมตามทวิตล่าสุดนี่มีบอกว่าอยากจะอยากจะประกาศแต่งตั้งวันนี้เลยนะแต่ว่าจะเริ่มงานหลังพักเบรกทีมชาตินะครับก็ต้องรอดูว่าว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
ใช่ อ๋อ ครับ
ครับ
นี่อันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าถ้าใครแบบพอฟังอังกฤษได้นะครับอยากจะให้ไปดูมากๆรูปนี้แหละนะก็ไป search คำว่า The Voice Coach นะครับ
อืม
เขาเอาชาบีมามานั่งพูดคุยเนี่ยก็พูดถึงวิธีการคุมทีมเรื่องของแท็กติกอะไรต่างๆซึ่งผมก็ไปนั่งฟังมาแล้วทำให้ผมสามารถพูดได้ว่าชาบีเป็นยังไงบ้างนะครับลองไป search ได้นะ
อืม
The Coach Voice ในใน YouTube นะครับก็จะได้
อืม
โอเค
เห็นความเป็นความเป็นตัวตนของชาบีว่าเขามีสไตล์การคุมทีมแบบ
อืม
อืม
เป็น เป็น channel ดังเลยนะ
ครับ
The Coach Boy เนี่ยเขาจะเอากุนซือดังๆมานั่งแบบพูดถึงเรื่องแท็กติกให้ฟัง
ใช่
มูรินโญ่ยังมีเลย
ใช่
นะครับ
ใช่ อ่ะ ก็ลองไปหาฟังกันได้นะครับ โอเค นะ นี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นนะครับ เรื่องราวของบาร์เซโลนาและกุนซือคนใหม่ ก็ก่อนจากกันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ คอบอลคอช้างคอเดียวกัน แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับ บัตรเครดิต LINE Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม point เอาไว้ใช้งาน คืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ LINE Point สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่จำกัดการรูด หนึ่ง LINE Point เท่ากับ หนึ่ง บาทครับ แล้วก็ point เข้าไว ไม่ต้องรอ หนึ่ง รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา หรือว่าเข้าไปสมัครที่แอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้ครับ
ครับ แล้วก็มีหนังสือของ Siamsport ครับ พรีเมียร์ลีกรายเดือนฉบับที่สามนะครับ นิตยสารสำหรับแฟนบอลแดนผู้ดีอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวเด็ดๆ พร้อมภาพประทับใจรูปสีสวยสดใสทั้งเล่มนะครับ จัดทำโดยทีมงานคุณภาพจาก Siamsport สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน Shopee Lazada ไลน์ แอท Siamsport Shop หรือว่าจะเข้าไปซื้อที่ เซเว่น ซี เอ็ด ร้านนายอินมีหมดเลยนะครับ
อืม โอเคครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับหมดหน้าที่ของเราสามคนแล้วก็พบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ